ไม่ต้องห่วงต่อไปเป็นการแข่งพลิกไข่และไม่มีไข่พลิกไข่เก่งเท่าหมีตัวนี้แพนด้าสาวตัวนั้นกำลังจะโดนสั่งสอน
ซอนนี่ฉันว่านายกับจีซีเบลน่ะเอิมชอบแข่งขันกันแบบแปลกๆใช่ไหมล่ะ
ไม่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 ไร้สาระแต่บางทีก็อาจจะใช่นะ
เอาละเชฟการแข่งรอบต่อไปก็คือพลิกไข่กติกาก็คือทอดไข่ด้านหนึ่งให้สุกและพลิกไปมาสิบรอบผ่านห่วงพวกนี้ เริ่มได้
เฮ้ยซอนนี่หลังแข่งไปหาอะไรเย็นๆดื่มดีไหมล่ะคนชนะเลี้ยง
เมื่อฉันชนะฉันจะเอาเงินทั้งหมดไปบริจาคเธอคงต้องจ่ายค่าเครื่องดื่มเอง
น่าผิดหวังฉันว่าเราน่าจะไปหาอะไรหวานๆเย็นๆดื่มนะอย่างเช่น
อย่า
เอ่อ eggnog
อย่าหาเรื่องกันเลยเจซิเบล
น่าอร่อยออก eggnog เย็นๆสองแก้วโรยด้วยผงอบเชยอะไรแบบเนี้ย
จันเทศ